ครับ สวัสดีนะครับผม ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการกดยกเลิกนะครับ การแสดงความรู้สึกในสตอรี่นะครับผมบน Facebook ของเพื่อนเรานะครับ ผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่เข้าไปดูสตอรี่บน Facebook นะครับ แล้วเผลอไปกดโดนปุ่มถูกใจหรือปุ่มแสดงความรู้สึกนะครับผมโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ ในที่นี้นะครับมีวิธีการกดยกเลิกได้นะครับผมก่อนอื่นนะครับให้คุณผู้ชมเข้ามาที่ อ่าสตอรี่ Facebook ที่เราเผลอไปกด ความแสดงความรู้สึกนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ผมเป็นตัวอย่างเนาะเข้ามาแล้วให้คุณผู้ชมไปดูมุมบนนะครับ จะมีจุด สาม จุดนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลย อ่าเขาจะขึ้นมานะครับเห็นไหมยกเลิกความรู้สึกที่ส่งเห็นป่ะครับ แต่ถ้าใครนะครับที่ยังไม่ได้ไปกดแสดงความรู้สึกอะไรเลยนะครับ จะไม่มี ปุ่มนี้ขึ้นมานะครับ จะไม่มี ฟังก์ชันนี้ขึ้นมา วิธีการแก้ก็คือให้เรากดเลยครับ ยกเลิกความรู้สึกที่ส่ง อ่าแล้วเขาจะรวมมาให้เลยนะครับ ว่าเราส่งอะไรไปมั่งนะครับ ส่งไลค์ไปกี่ไลค์ส่งหัวใจอะไรหรือเปล่านะครับ เขาจะบอกตรงนี้นะครับ อ่าแล้วเขาบอกว่ายกเลิกความรู้สึกทั้งหมดของคุณที่มีต่อสตอรี่นี้ใช่ไหมกดเลยครับ ยกเลิก อ่าเขากำลังกดยกเลิกเห็นไหมครับ เนี่ยครับเพียงแค่นี้เองครับผมเราก็สามารถ กดยกเลิกนะครับ การแสดงความรู้สึกในสตอรี่ Facebook ของเพื่อนนะครับ ที่เราเผลอไปกดได้ง่าย ๆ แล้วนะครับผม ก็เป็นวิธีง่าย ๆนะครับ ผมที่ผมมาแนะนำกันนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปวันนี้นะครับที่คุณผู้ชมเข้ามาดูนะครับ เกิดประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอหน้านะครับผม เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ